สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ ก็มีข่าวสารอัปเดตมาอีกแล้วนะครับสำหรับตัวตู้กาชาใหม่นะครับ Zeta Gundam ตู้ limited นะครับ แล้วก็คามิลบิดันนะครับเออตอนนี้ใน Facebook นะครับ Official เขาเปิดข้อมูลมาคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็มันจะเหมาะสำหรับเล่นในสถานการณ์แบบไหนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้า Facebook Official นะครับเขามีลงรูปของ Zeta Gundam อี เอ็กซ์ ตัว Limited ตัวใหม่นะครับ แล้วก็คามิวิดันลงมานะครับ มาดูคร่าวๆเนี่ยนะ skill ตัวนี้นะครับจะเป็นอาวุธที่แบบ custom อี เอ็กซ์ มาใช่ไหม Wave Rider Charge นะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่าพลังโจมตี Power จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ระยะอาวุธคือ สี่ ช่องถือว่าเป็นระยะกลางๆนะนะครับ ระยะกลางๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่บอสมันก็จะตี สี่ ช่องด้วย คือน่าจะเน้นเรื่องการตีแลกกับบอสนะครับ แต่ตรง skill เนี่ยเขาบอกว่าความแรงของอาวุธนะครับ ของไอตัวอาวุธท่านี้นะ มันจะยิ่งแรงเมื่อเมื่อ เอช พี ของ Zeta Gundam เยอะนะครับ หรือว่าเลือดยังเต็มอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ห้ามเลือดลดนะครับ ต้องเลือดเต็มตลอด ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเล่นสายโจมก็ไม่ค่อยมีใครเอาตัวสายโจมเข้าไปแลกอยู่แล้ว ใช่ป่ะ เพราะว่าบอสถ้าเป็นด่านโหดๆน่ะ มันก็แทบจะแบบโดนไม่ได้เลย <laughs> คือถ้าโดนก็คือแห้งไปเลยนะครับ อืม อันนี้อาจจะผมมองว่ามันก็คล้ายๆเอ็กเซียนะ แต่เอ็กเซียนี่คือ มันจะตีสั้นกว่าใช่ไหมเออ นะครับ แต่ว่าจะตรงข้ามกับไอตัว Striker Custom ไอ Striker Custom นั่นมันจะเลือดยิ่งลดยิ่งตีแรงนะครับ เออ ตัวนี้น่าจะเกี่ยวกับเหมือนเหมือนเอ็กเซียแหละนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าในส่วนของคามิวอ่ะ มันจะมี skill นะครับ ดูดเลือดด้วย แต่ตรงนี้ไม่ยอมบอกว่ามันมี skill ที่เดินได้ สาม ครั้งหรือเปล่านะครับสำหรับคามิวบิดันตัว ยู อาร์ Limited สำคัญมากนะสำหรับสายโจมที่สายโจมที่เดินได้ สาม ครั้ง เพราะว่าตอนนี้ meta หลักมันจะเป็นสายโจมเดิน สาม ครั้งนะครับ คนขับเนะอย่างชาอาสนาเบิลนะครับ อย่างคิระนะครับ อย่างเซซึนะบางเซตนะครับ ตัวนี้จะเป็นแนวแบบดูดเลือด ผมมองว่านะ ถ้าในด่านทั่วไปอาจจะไม่ได้ ไม่น่าจะต้องจำเป็นขนาดนั้นนะครับ มันน่าจะเอาไว้ใช้สำหรับด่านพิเศษ ที่แบบอาจจะต้องไว้ตีแลกกับบอสอะไรแบบนี้ หรือ หรือด่านอื่น arena นะ ในส่วนของ PVP อาจจะมีผลนะครับ แต่ก็ต้องมาดูค่าม็อบด้วยเหมือนกัน ค่าม็อบตัวนี้ คือมันพูดถึงมันก็ใช้งานมันดีนะ ดูดูดีนะครับ ดูเผินๆเนี่ยว่าเอ้ยมันตีไออะไรเนี่ย สามารถฟื้นฟู เอช พี ตัวเองได้นะครับ จาก damage ใช่ไหม แต่ว่าการที่เราใช้งานใน Arena Auto มันก็คุมได้ยากเหมือนกันนะ คือ คือแล้วแต่จังหวะใช่ไหมเพราะบางทีตีไปก็ไปติดตัวแทงบ้าง มันอาจจะดูดมาได้ไม่เยอะ ถ้าตีไปแล้ว หรือว่าถ้าโดนตีก่อนแล้วร่วงก่อน มันก็ยากเหมือนกันนะครับ อืม ตรงนี้อยากให้เขาเอาข้อมูลมาลงเพิ่มจังเลยอะรู้สึกว่า รายละเอียดมันน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือมันสามารถเติมเลือดได้ แล้วก็ยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะ ก็เท่าที่ได้ข้อมูลมานะครับของวันนี้ ถ้ามีดีแค่นี้นะ เราก็ควรจะข้ามอย่างสวยงาม <laughs> จริงๆ มันดูแบบไม่รู้จะไปใช้ตรงไหน ใช้ยากจริงๆนะครับ เพราะว่าปกติเท่าที่เราเล่นกันในด่าน Eternal Road นะครับ Expert พวกเนี้ย ตัว damage ส่วนใหญ่เราก็เอาไว้ใช้แบบจบเกมแล้วตีอย่างให้ต่อเนื่องอยู่แล้วใช่ไหม เลยคือเราต้องการเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ตีหลายๆ ครั้งมากกว่าที่จะไปตีแล้วยืนแลกเลือด เพราะส่วนมากเราก็ใส่แท้งลงไป แต่มันอาจจะเหมาะกับบางคนที่ไม่มีแท้งก็เป็นได้นะ เออ อันนี้ก็ก็เป็นได้นะ เพราะว่าบางทีแท้งไม่พออะไรแบบนี้ มันก็มาช่วยได้นะครับ ก็คืออาจจะรับ damage ได้แต่โหว่าบ้าตามตรงนะ ถ้าเจอบอสโหดๆเนี่ย ส่วนใหญ่อะหุ่น ยู อาร์ อย่างศูนย์ดาวหนึ่งดาว ไม่สามดาวแล้วไม่มี buff ยาเนี่ยส่วนมากจะแตกนะครับ บอสส่วนมากนี่คือร่วงหมดนะครับ มันก็ก็ยากนะผมว่าตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูเกี่ยวกับเรื่อง tag ยานด้วยนะครับว่ายานใหม่แล้วก็ Zeta Gundam รวมถึง ดี โอ ตัวใหม่เนี่ยนะครับ มันจะไปอยู่ใน tag อันไหนนะครับ ต้องดูประกอบกันสงสัยต้องรอดูพรุ่งนี้เลยมั้ง เพราะว่ายังไม่เห็นข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ แต่ถ้ามีแค่นี้ <laughs> ผมบอกเลยว่าข้ามแบบอย่างสบายใจนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันหากใครที่ชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ